กอเดียวเพื่อนๆดู กอเดียว เพื่อนชวนไปเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วเพื่อนๆ กระเทียมป่า <laughs> กระเทียมป่าในบ้านก็มี แต่ว่าเขาชวนไป จะไปถ่ายดอกไม้มาฝาก เขาไม่เอามาเยอะ เขาเอามาทีละนิดทีละนิดฝรั่งนะ เขาไม่เหมือนคนไทยเราหอบมา แต่ว่าคือเขาไปเดินออกกำลังกายด้วยแหละ เขาก็เลยไปเก็บมานะ ไปเดินออกกำลังกาย เขาชวนยายไป ยายก็โอ้ เออ ไปก็ไป แต่งานในสวนเยอะแยะ แต่ก็อยากไปเนาะ <laughs> ไป เดินไปหาถ่ายคลิป <laughs> ไปหาถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆ FC ดู โอ้ย ดอกฟันสิงโตเริ่มบานแล้วเพื่อนๆ ดูดิ ในบ้านยายไม่มีเลย ไอ้ดอกสีเหลืองๆบานหมดแล้วอะ ดอกอะไรนะ เขาเรียก ดอกใบบัวบก แป๊บเดียวเอง อาทิตย์เดียวเอง เห็นไหม ไปหมดละ นี่ อันนี้ โอ้ นี่ไง ใบบัวบก นี่ นี่ อันนี้ฟันสิงโต ในสวนยายไม่ค่อยมีแล้ว ฟันสิงโต สวยไหม สวยไหม ข้างทาง ดอกไม้ข้างทาง สวยไหมเพื่อนๆ ดอกไม้ริมทาง นี่ ดอกฟันสิงโตนะคะ สวยมาก ดอกฟันสิงโตคล้ายๆ ดอกเก๊กฮวย ทำน้ำผึ้งก็ได้จ้า ข้างทาง สวยมากเลย ดูดิ เต็มเลยข้างทาง เต็มเลย กอเดียวเพื่อนๆดู กอเดียว ดูเพื่อนๆ กอเดียวนี่ กอเดียวนะคะนี่ ออกยังไม่หมดนะคะ นี่ยังตุ่มๆเลย สวยมาก หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ ดอกฟันสิงโตนี่ กินได้ทุกอย่าง ทั้งใบ ทั้งต้น ทั้งราก ทั้งดอก กินได้หมด ดอกนี้ปีนี้ไม่ค่อยเห็น ปกติตรงที่ในโบสถ์อะ ข้างในโบสถ์อะ เต็มไปหมด ปีนี้ไม่ค่อยเห็น รอเพื่อนอยู่ รีบถ่าย เดี๋ยวเขามาไม่ได้ถ่ายนะ ดูดิ ดูสิ เต็มข้างทาง เยอะมากเลย อันนี้ก็กินได้นะคะ ฟันสิงโตก็กินได้ Schau mal. Hi, Ingrid, schau mal.
Dass die Tor mitgeht, hättest du nicht gedacht. Hattest du nicht heute Arzttermin?
Nee, ich habe mit Eva gesagt. Okay.
Da gehen wir nicht. Ich habe mal Elvira gefragt, wo es noch welcher wächst.
Ja, hier holen wir irgendwo one hier.
Ja, das kannst du holen.
Wo?
Ja, unten auf der Wiese kannst du da holen.
For
Oder hier ist ja auch nicht so viel Vektor.
For Honig.
Kannst du auch hier holen.
For Honig machen wir.
Von Honig, ja.
Ja, schau mal, wie viel.
Hier ist doch viel. Und hier ist von der Straße weg Tor. Ja, das auch sofort hier auf die
โอ้ นี่ เต็มป่าเลยป่าตรงนี้ยายเคยมาถ่าย น่ะ น่ะ เต็มเลย ดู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 สีขาวสีเหลืองสวยมากเต็มป่าเลย
Alle Jahre wieder.
โอ้
Immer schöner, hä?
Ja ja อ๋อ โอ้ นี่ เต็มนะข้างบนนะเต็มเลยนะฝรั่งสนใจไม่สนใจเลยฝรั่ง ได้ซูมให้ดู ดูดิ
Hier Dings weiter. In, na, wie heißt das? Ist da schön. Links Stücke weiter.
อ๋อ Ganze Wald hier เต็มป่าเลยนู่นนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้นี่ เต็มป่าหอมหอมออกเหมือนน้ำผึ้งเลยนี่โอ้ riecht gut นะ ฝรั่งไม่สนใจเลย ดอกไม้ เดินไป เฮ้ย กระเทียมป่าก็จะออกดอกแล้ว Aber vor Blumen hier. Schau mal, voll hier.
Ja auch.
Bei Eva vorher.
Immer Blumensträuße gemacht und da hat Konrad alle rausgerissen.
Ingrid immer stehlen.
Was?
Du immer stehlen, aber wird nicht, ja, wo die will pflanzen.
Ja,
<laughs> Aber wird nicht.
Muss ausgraben.
Schwierig.
Oh, was ist das hier?
Ja, ich glaube Blumen hier, schwitzen, schwitzen wir lau vorher, ne?
Ja.
Gedacht Blumen.
Nee, ich habe mir heute über die Knoblauchrauke was angeguckt. Die blühen auch weiß.
แล้วนี่ เป็นป่า
Ich denke, das aus dem Eimer rausfällt. Nee, da habe ich Angst, wenn ich mich bücke. Die Blätter, ja. Hm? Die noch zunehmen, die sind aber lustig.
Hier ist, wo die Tiere lang gehen. Hier waren wir letzte Woche hier.
คนมา ตัด
Alles wieder zugewachsen.
เนี่ย นี่เขาตัดเอาแต่ใบเนี่ย ดูดิฝรั่งเขาตัดเอาแต่ใบมัน ข้างบน <laughs> ยายตัดนี่ ยายตัดเอาทั้งต้น ฝรั่งตัดเอาแต่ใบ ดูดิ Schön wieder oh wie Teppich นะ
Ja.
Schau mal, wenn blüht denn, wie schön นะ wenn blüht denn นะ โอ้ ในป่าเต็มเลยเมื่อกี้ทั้งขาวทั้งไอ้นี่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเขารีบเดินเนาะ ยายก็รีบ <laughs> รีบตามเขามัวแต่ไปถ่ายก็เกรงใจเนาะ เกรงใจฝรั่ง นี่ ยายเคยทุกปีเลยยายไปถ่ายให้ดูไปคนเดียวเนาะ ไปคนเดียวมันได้ถ่ายแบบโอ้โหจะๆอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้มันคงไม่ได้ไปคนเดียวหรอกเพราะว่างานในสวนเยอะมากเลย กลับบ้านแล้ว วัวบ้านยาย วัวมันอยู่ตักตรงนี้นะนี่ ยายปลูกตัวนี้ให้มันเลื้อยขึ้น ตะข่าย ดูดิ อยู่สูงมากเลย ตัดลำบาก เลยดูดิ ถึงบ้านแล้ว ต้นมักโนเลียสวยมากเลย ตรงข้างบ้าน